สกาดคอฟฟี่ห้องพักอาหารเครื่องดื่ม อ่าเราแวะสกาดคอฟฟี่กัน ดอกไม้นี่งามงามเนาะลุงเนาะ
อืม
นี่เป็นห้องดอกอย่างฮะ
นี่คือยางอินเดียนี่
อ๋อยางอินเดียเหรอใช่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สกาดคอฟฟี่ โอ้นี่ไงใครยังไม่เคยเห็นลูกมะกอก
อืม
นี่เดินได้ไหมลุง
ได้
เดินได้ใช่ไหม
นี่เขาบอกนี่
เขาว่าไง สะพานเขาไม่ไกล
ใช้ ที่เป็นโรคหัวใจ
อ๋อ
โรคความดันสูงความ
อ๋อสกายวอล์ก
กลัวความสูง
เดินได้ใช่ไหม
ได้
นี่ ขยับมาใกล้ๆเลยคุณลุง นี่เขาเรียกว่ามะกอก
ต้นมะกอก
ต้มมะกอก เดี๋ยวสูงมาก เอาไป กินกินมะกอกแล้วจะกินน้ำอร่อยใช่ไหม นะ
อันนี้เป็นสกายวอล์คครับ
ตามมา นี่สกายวอล์กดอยสกาด เห็นไหมทุกคน เย็นสบาย ลุงดูดูดูข้างล่างสิลุงต้นมะกอกมันสูงมากเลย สูงไหมสูงไหมสูงไหม อันนี้ใบอะไรไม่ใช่ใบเมี่ยงนะลุงเมี่ยงไหม ลุงสุกอันนี้ใบเมี่ยงไหม
ไม่ใช่
ลุงสุกระวังน้องเขาเดินมาด้านหลังนะคะ อ่าเชิญค่ะเดินเข้าไปเลยเจ้า ไม่ใช่ใบเมี่ยงเหรอ
ไม่ใช่
เมี่ยงมันต้องแหมยางเนาะ
ใช่
ใบมันจะเนี่ย
ไปดิไป
เออสั่งเลย เราไปสั่งกาแฟกินกัน นี่เดี๋ยวก่อน ว้าวตื่นตื่นตื่นใจ <laughs> ดูนะดอกกุหลาบจริงเหรอ เอาไปดูซิ มีอะไรกินบ้าง ตามมาเลย ระวังลงดีๆ สวยจัง มันน่าจะมีทะเลหมอกเนาะถ้าตอนตอนตอนเช้าน่าจะมีเนาะ วิวสวยมากเลย เราต้องชวนทุกคนมาเที่ยวดอยสกาด นี่คือสกาดคอฟฟี่ มีกาแฟ มีขนม ขนมก็มี มีเค้กมะพร้าว ชีสเค้กขนมบนดอยนี่ก็มีนะอัลมอนด์ กาแฟ เดี๋ยวเราสั่งกาแฟ มีอาหารด้วย ของกินเล่น อากาศดีดี ตอนเช้านี่มีทะเลหมอกไหมเจ้าน้อง บ่มีเนาะเจ้า อ๋อมีตะวา ไม้กุหลาบอยู่นะนี่ทุกคนหอมกุหลาบ กุหลาบอะไรกุหลาบสีม่วง กุหลาบสีม่วง ชอบดอกไม้ที่ดอยสกาดนี่มากเลยทุกคน คือมันสวยมากเลยนะ ขึ้นมาเนี่ยกุหลาบหอมหอม อากาศมันคงจะเย็นเนาะ คอฟฟี่สกาด อ๋อนี่ บรรยากาศข้างใน ถ้าใครจะกินกาแฟก็ใส่น้ำผึ้งได้ นี่คืออะไร อ๋อ นี่ น้ำผึ้งป่า นี่ไง นี่ไงทุกคนที่เราบอกอะ ชาใบเมี่ยงใช่ไหม นี่ สกาดคอฟฟี่ กับบรรยากาศวิว ตอนนี้สิบเอ็ดโมงอากาศยังเย็นอยู่เลยเนาะลุงเนาะ
อืม
ตอนนี้อยู่ตรงไหนคะนี่ นี่กินกาแฟ
อากาศคอฟฟี่
สกาดคอฟฟี่ บรรยากาศเป็นจะไดพ่องคุณลุง
อากาศดีมาก
วันนี้ว่าจะปาลุงสุก
สิบเอ็ดโมง
มาเป็นสุกขี้เมี่ยงสักหน่อย หาเมี่ยงไม่เจอ เดี๋ยวค่อยหาใหม่
อากาศเย็นสบายสิบเอ็ดโมงยังไม่ไม่ไม่ร้อนเลย
เย็นสบาย ไม่ร้อนเนาะ วันนี้ก็เลยมากินกาแฟแทน
อืม
กะว่าจะเอาลุงสุกมาเป็นสุกขี้เมี่ยงสักหน่อย ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง ต้องได้ไปเที่ยวหาไหมนั่น นี่ อันนี้คือ
ผัดไทย
ผัดไทย ผัดไทยดอยสกาด ได้เยอะมาก อยากจะบอกทุกคนว่า จริงๆแล้วอาหารที่ดอยสกาดเนี่ย อาหารกาแฟไม่แพงเลย ราคา พอๆกับข้างล่าง อร่อย ลองมากินดู ผัดไทยดอยสกาดต่อ
มันต้องปรุงน้ำพริกเขืออะไรนี้
โอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ รสชาติรวยแล้วคือครบแล้วไม่ต้องปรุงก็ได้
อืม
อืม เมื่อกี้สั่งไปนะ แต่มีคนกินของเราไป เราก็เลยสั่งใหม่ไปโชว์ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ชา ชาอะไรนี่ หอมนะ ชาคาโมไมล์ โอ้ยหอม อันนี้เขาเรียกดอกอะไร ดอกเก๊กฮวย กาแฟช็อต อันนี้ ก็ห้าสิบบาท อันนี้ก็ห้าสิบบาท
เนอะ อืม
แล้วก็อันนี้ก็หนึ่งร้อย อาหารที่นี่ ไม่แพง แล้วก็บรรยากาศดี แล้วก็ บอกเลยว่าผ่าน อร่อยมาก
เนี่ยไม่แพงเลย
ห้าสิบบาทนี่กินได้สองคน
อืม
ผัดไทยจานเบ้อเร่อเลย โอ้โห ได้รสชาติแบบ
ฟิน
กาแฟมากๆ <laughs> กินแล้วกินกาแฟแล้วหลับนะขมปีเลย อร่อย ชอบนะ ติดใจนะบรรยากาศที่นั่นที่สกาดอ่ะ
ไม่ต้องรีบร้อนเลย
มา
มาแล้วก็มาคุ้มนั่งกิน
มากันได้
ชิลๆเย็นๆอากาศดีบรรยากาศดี
อืม ผม ขนมก็อร่อย อร่อยทุกอย่าง
มานั่งดูวอลเล่ข้างบน
มาชมบรรยากาศ ตอนนี้เราอยู่ที่ ดอยสกาดดูกะ ให้ดูทุกคน
ผัดไทยครับ
กาแฟ
รับรองว่าอร่อย
จานเบ้อเร่อเลยนะอ่า รับรองว่าอร่อย
ขอคลุกก่อน
มีมุมถ่ายรูปด้วย นี่คือห้องเลย อ๋อ นี่ขึ้นข้างบน สกาด มุมเบเก่าเจ้า กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง ขี่ม้าบนดอยสกาด จึ๊กจึ๊กจึ๊ก น่ารักมากเลย มีลูกกับตาด้วย ฮัลโหล ออกจากสกาดมา พา เอส ซี มากิน ปิ้งแปะ กับแกงแปะเองสอง ออมแปะ เออ ออมแปะ <laughs> โอ้ถ้วยใหญ่ตั้งใหญ่ว่า พอกินแล้วเนี่ย
กินเข้าไป
แปะ